ขอบคุณนะคะ ลูกค้าเหมาแต่เช้าเลย ขอบคุณนะคะ แอบถ่ายก่อน <laughs> เหมามาทีไรเหมาหมดตะกร้าทุกทีเลย ขอบคุณค่ะเห็นไหมของแซ่บ เหมาเก้าห่อแต่ โอ้แม่นอีหลีค่ะ เหมาไหมคะทำยังไม่เสร็จเลย ลูกค้ามาเหมาถึงหน้าบ้านในบ้าน ลูกน้อยๆเป็นปุ้มเป็นพวงไปเลยจ้าพี่น้อง เป็นปุ้มเป็นพวงไปเลย มันโดนแดดนะว่าหัน สวยเลย999มาเนี่ยผู้ใดต้องมาเอาเก่าคือเก่า <laughs> ไม่ได้ค่ะบ้าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> แต่เช้าเลยวันนี้ เหมาเช้ามาเมื่อนี้วันที่26 มกรา ลูกค้ามาเหมาแต่เช้าเลย ลูกค้ามาตากทางทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ มาเด้อท่านเศรษฐีทั้งหลาย ท่านเศรษฐีทั้งหลายเจ้าของพุทราสามรส ร้านน้องโบต้าอำเภอนาดูน มาแวะซื้อของดีของฝากเมืองนาดูนของแซ่บๆ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ฉ่ำๆฟูๆขอบคุณค่ะ <laughs> ฉ่ำๆฟูๆไปเลยเห็นไหม ฉ่ำฟูๆนี่ลูกเล็ก ลูกใหญ่ก็สิประมาณนี้ค่ะ เล็กลูกใหญ่ ฉ่ำๆกันไปเลย ขอบคุณนะคะลูกค้า พุทราแม่โบต้าอยู่อำเภอนาดูนก็สิประมาณนี้ ร่มหลากสีนะคะทุกคนพุทราสามรสร้านน้องโบต้า อำเภอนาดูนจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นนี้เป็นเส้นออกจากนาดูน เส้นข้างหลังนี่คือเป็นเส้น นาเชือกบรบือนะคะทุกคน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซื้อหรือว่าสนใจต้นพันธุ์พุทราต้นพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งสนใจต้นพันธุ์พุทรา ก็สอบถามเข้ามาเริ่มจ่ายวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันเกิดพ่อบ้านพอดี ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมานะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาบ่สมแขวก็ต้องสมเนาะบอกท่านเป็นตาแซ่บปัน มีแถมพริกเกลือทุกถุงถุงละ1 โลจ้าทุกคน1 โลพร้อมกินไหมคะล้างให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกินทุกถุงเลย มีแถมพริกเกลือ ถุงหนึ่ง2 ถุงได้เลยตามแบบสไตล์ลูกค้า แบบอยากได้ กินแซ่บกินนัวพุทราร้านน้องโบต้าอยู่เนี่ยตึกคูหาสี่ตึกเนี่ยค่ะ สี่ห้องเนาะถ้าผู้ใดมันจะมีลมข้างในอยู่อันนึงต้นบารมีอยู่ข้างหน้าสายระโยงระย่างนี่แหละพี่น้องตอนเช้าอากาศสิท่านไม่เห็นปานใด ยังไม่เห็นบรรยากาศเท่าไหร่แดดกำลังสาดป่า มาจ้าทุกคน กินพุทราร้านน้องโบต้า ตลาดเช้า เช้าเช้ากันเลยเปิดตลาดแต่เช้ามาเนี่ย กำลังลูกค้ากำลังมา ลูกสุก ลูกแดง ลูกเขียวใหม่ๆ สดๆ พี่น้อง สดใหม่จากสวนทุกวัน แต่เมื่อวานช็อตฟิว ไปเชียร์ส้มตำเลลาเจมิ่งอยู่สารคาม มาจ้าทุกคน ป้ายพุทราสามรสจะเป็นป้ายแบบนี้เนาะ ป้ายแดงๆ ป้ายนี้ เส้นนาดูน นาเชือก บรบือ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ร่มหลากสีนางน้องโบต้า โอเคค่ะ